ค่ะคุณผู้ชมคะ AEC Plus กับ Kasemsant ค่ะพบกับอาจารย์ Kasemsant ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดรรุ่งครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะก็เราก็แสดงความไว้อาลัยนะคะต่อการเสียชีวิตนะคะถือว่าถึงแก่อสัญกรรมค่ะของอดีตผู้นำนะคะของ
ครับ
Singapore ค่ะ
ครับณวัยเก้าสิบเอ็ดปีอยู่โรงพยาบาลสี่สิบเจ็ดวันนะครับด้วยโรคปอดอักเสบนะครับก็อันนี้ก็
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นที่น่าเสียใจเราก็ต้องแสดงความเสียใจกับคน Singapore ทั้งประเทศวันนี้ผมจะนำประวัติของท่านในมุมที่ผมได้ศึกษามาเล่าให้ฟังเกิดเมื่อไหร่อะไรเมื่อไหร่นี้จุกจิกละ
อืม ค่ะ นะ
ทุกช่องเสนอละแต่ว่าในมุม
ส่วนมาก สื่อส่วนใหญ่เสนอไปแล้วนะคะ
ในมุมที่ผมทำมาดูทำไมโลกทั้งโลกถึงมองว่าลีกวนยูเป็นนายกหรือเป็นผู้นำของเอเชียซึ่งหาตัวจับได้ยากมาก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่อาจารย์จะไปคุยเรื่องนั้นนะคะอาจารย์ก็มีรายงานเตรียมพร้อมไว้ด้วยใช่ไหมคะสำหรับในช่วงที่อาจารย์เดินทางก่อนหน้านี้ค่ะ
ครับ ครับมีทะเลทรายนะครับมีทะเลทรายในอาเซียนเรามีทะเลทรายและเป็นทะเลทรายซึ่งน่าสนใจด้วยหลายท่านอาจจะคิดว่าเป็นทะเลทรายเล็กๆแต่ความจริงใหญ่โตมโหฬารมาก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อยากให้ชมรายงานนี้ก่อนครับ
หลายคนอาจจะไม่เชื่อนะคะว่าในกลุ่มประเทศอาเซียนของเรามีทะเลทรายค่ะ AEC Plus จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวชมความ Amazing ของทะเลทรายที่มีอยู่เพียงแห่งเดียวในอาเซียนที่ประเทศ Vietnam กันค่ะ ทะเลทรายมุยเน่ในภาษา Vietnam เรียกว่าหมุยแหน่นะคะ ชื่อเรียกมุยเน่นั้นเป็นสำนวนเปรียบเปรยว่าหมายถึงจมูกที่ยื่นออกมาสู่ท้องทะเล เพราะที่ตั้งของทะเลทรายแห่งนี้ยื่นออกไปในท้องทะเลนั่นเองค่ะ ทะเลทรายมุยเน่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองฟานเทียตจังหวัดบิ่งถ่วนค่ะ จังหวัดชายทะเลด้านตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศ Vietnam การเดินทางไปที่ทะเลทรายมุยเน่ไม่ยากค่ะ เพียงแค่นั่งเครื่องบินไปลงที่นครโฮจิมินห์แล้วนั่งรถต่อไปอีกประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็มาถึงแล้วค่ะ ทะเลทรายมุยเน่เพิ่งถูกค้นพบเมื่อ สิบ ปีก่อนนี่เองนะคะ แต่เดิมบริเวณที่เป็นทะเลทรายตรงนี้เคยเป็นหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆค่ะ ทะเลทรายแห่งนี้เกิดจากลมพัดเอาทรายจากหาดทรายขึ้นมาทับถมเรื่อยๆ จนกลายเป็นพื้นทะเลทรายที่กว้างใหญ่ ปัจจุบันลมก็ยังพัดทรายเข้ามาทับถมอยู่เรื่อยๆนะคะ จนถูกเรียกว่าทะเลทรายที่ยังมีชีวิตค่ะ ทะเลทรายมุยเน่เป็นที่รู้จักกันในชื่อทะเลทรายสองสีค่ะ เพราะทะเลทรายมุยเน่นั้นแบ่งออกเป็นสองพื้นที่ คือทะเลทรายแดงและทะเลทรายขาว ทะเลทรายแดงนั้นอยู่ติดกับทะเลจีนใต้ มีพื้นที่กว้างใหญ่และสันทรายที่ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ถึงแสงแดดจะแรงแต่ก็ไม่ร้อนจัดนะคะ เพราะมีลมเย็นๆจากทะเลพัดผ่านตลอดเวลา ที่น่าสนใจคือที่นี่เขามีสไลเดอร์ไว้บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ ไว้ให้ได้เล่นสนุกลื่นลงจากเนินทรายกัน ส่วนทะเลทรายขาวนั้นจะอยู่ถัดไปทางใต้ของทะเลทรายแดงอีก สามสิบ กิโลเมตรค่ะ ที่ทะเลทรายขาวนี้มีโอเอซิสหรือแหล่งน้ำจืดเป็นบึงกว้างๆด้วยค่ะ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่ทะเลทรายขาวก็จะขับรถจิ๊ปและรถ เอ ที วี เที่ยวกันค่ะ แต่ที่น่า Amazing ของทะเลทรายมุยเน่ก็คือสีของทะเลทรายค่ะ ที่จะเปลี่ยนสีตามช่วงเวลา ตอนตีห้าทะเลทรายก็จะเป็นสีทอง ส่วนตอนบ่ายทะเลทรายจะกลายเป็นสีขาวเมื่อต้องกับแสงแดด ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะเม็ดทรายเก็บแสงไว้นั่นเองค่ะ ใครอยากสัมผัสบรรยากาศทะเลทราย ประเทศอาเซียนก็มีนะคะ ไม่ต้องไปไกลถึงตะวันออกกลาง ไปเที่ยวทะเลทรายมุยเน่ประเทศ Vietnam ค่ะ รับรองว่าคุณผู้ชมจะต้องประทับใจ
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นก็เป็นความสวยงามนะคะของมุยเน่นะคะซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากประเทศเราเลยนะคะเดินทางไปค่ะ
ครับเป็น เป็นความ Amazing นะครับห่างจากโฮจิมินห์ประมาณสองร้อยกิโลเมตรแต่ว่าสองร้อยกิโลเมตรนี่นั่งรถประมาณ
ค่ะ
ห้าหก ชั่วโมง
นั่นน่ะสิคะกำลัง
เพราะทางก็ยังเล็กอยู่แล้วจำกัดความเร็ว
ศึกษาความเป็นไปได้ในการจะไปเร็วๆด้วย
นั่นเป็นความงามธรรมชาติแต่ความโหดร้ายของสงครามที่ทิ้งระเบิดกันเครื่องบินซากเครื่องบินเนี่ยคนสปป.ลาวเข้ามา
ค่ะ ค่ะ อืม นี่เลยค่ะ
รีไซเคิลเขาเอาเศษเครื่องบินกับเศษระเบิดที่เป็นอลูมิเนียมส่วนที่เป็นอลูมิเนียมมารีไซเคิลแล้วทำเป็นพวงกุญแจนะครับอันนี้เป็นรูป
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะแบบนี้ค่ะ
ดอกไม้ประจำชาติของสปป.ลาวนะครับก็คือดอก
ค่ะ
จำปา
ปลานะคะ
ถ้าของไทยก็คือดอกลีลาวดีนะครับผมมีแจกอยู่ในแฟนเพจ
อืม ค่ะ
Kasemsant AEC นะครับก็ลองไปคอมเมนต์เกี่ยวกับรายการเรา
คอมเมนต์ด้วยนะคะ
อยากฟังเรื่องอะไรก็ได้เขียนมาก็จะโชคดีได้ตรงนี้ภายใน
ค่ะ ถามคำถามด้วย
วันพฤหัสนี้
ภายในวันพฤหัสนะคะก็จะเลือกผู้โชคดีมาค่ะ
ครับ ครับ
นอกจากนี้แล้วค่ะอย่างที่เกริ่นออกไปนะคะอาจารย์ก็จะเล่าถึงเรื่องของ Singapore นะคะจากเกาะเล็กๆนะคะเป็นเป็นเมืองท่าปัจจุบันกลายเป็นศูนย์กลางทางการเงินนะคะ
ครับ ครับจาก เขามีหนังสือเล่มหนึ่ง
ค่ะ
จากประเทศโลกที่สามเป็นประเทศชั้นหนึ่งประเทศเจริญแล้วจาก third world to first world นะครับ
อืม โอ้ ขนาดนั้นเลย First World ทำได้อย่างไรนะคะค่ะ
ดูประวัติสั้นๆนิดเดียวขอดูนิดเดียวนะครับเป็นประวัติของ
ค่ะ
ลี กวน ยิวนะครับเขาเกิด สองสี่หกหก นะครับกันยาสิบหกกันยาสองสี่หกหกนะครับความจริงถ้าอยู่จนถึงอีกไม่กี่เดือนอายุเก้าสิบสองทีนี้ท่านถึงแก่อสัญกรรมก็เก้าสิบเอ็ดปีนะครับจบเคมบริดจ์นะครับแล้วดำรงตำแหน่งสามสิบเอ็ดปีตั้งแต่ศูนย์สองจนถึงสามสิบสาม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ลี กวน ยิวเป็นคนเรียนเก่งมาก
อืม
เรียนเก่งนะครับไปเคมบริดจ์เนี่ยได้จบ
ค่ะ
เหมือนกับเกียรตินิยมสุดๆอ่ะ
ก็คือเรียนในมหามหาวิทยาลัย top top ของโลกเลยที่อังกฤษเลยค่ะ
ดีดีที่สุด เท่าที่เคยมีประวัติศาสตร์นะครับแล้ว ความเรียนเก่งเนี่ยถ่ายทอดไปถึงลูกชายด้วยท่านนายกคนปัจจุบันลีเซียนลุงก็เป็นคนที่เรียนเก่งมาก
ค่ะ ค่ะ
เรียนจบแล้วแบบคะแนนห่างจากเพื่อนแบบทิ้งห่างเลย
สมองดีมากนะคะ bright มากค่ะ
นะครับพอเรียนจบก็กลับมาที่ Singapore นะครับ
อืมค่ะ
จุดเด่นของลี กวน ยิวที่นำพาประเทศขึ้นมาได้เนี่ยเขาเป็นคนที่มีหลักการมากนะครับ
อืม
ตอนเขาเข้ามาเป็นนายกครั้งแรก สองพันห้าร้อยสอง
ค่ะ
ประเทศนึกถึงสภาพประเทศนะเล็กๆหกร้อยกว่าตารางกิโลเมตร
อืมเล็กมาก ค่ะ
ขนาดเมืองนนท์อ่ะนนทบุรีนะครับเท่านั้นเองนะครับ
เท่านั้นเองนะไม่ถึงขนาดกรุงเทพเลยเล็กอย่างนั้นเลย
ไม่ถึงกรุงเทพนี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตารางกิโลเมตรใหญ่กว่า
ค่ะ
Singapore สามเท่านะครับใหญ่กว่าภูเก็ตซึ่งมีประมาณห้าร้อยตารางกิโลเมตรนิดเดียว
ค่ะ
นะครับไม่มีอะไรเลยน้ำดิบยังต้อง
อืม อืม
ซื้อจาก Malaysia มาใช้มาแปลงเป็นน้ำประปา
ค่ะทรัพยากรธรรมชาติก็ไม่ค่อยจะมีมากเท่าไหร่นักนะคะค่ะ
ครับ ลี กวน ยิวชัดเจนมากต้องรวมกับ Malaysia
ค่ะ
นะครับเพื่อจะให้เป็น อยู่รอด
อืม
นะครับก็รวมกันไปได้พักแต่เนื่องจากเชื้อชาติต่างกัน
ค่ะ
Singapore เนี่ยคนจีนประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับคนมาเลหรือคนภูมิอุตราประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
คนอินเดียประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ อินเดียนี่มากับอังกฤษก็มาอยู่ตรงนี้สลับกับ
ค่ะ อืม Malaysia
Malaysia Malaysia คนภูมิอุตรา หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คนจีนประมาณ สามสิบ ที่เหลือสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็เป็นประมาณคนอินเดีย
อืม
พออยู่ด้วยกันความขัดแย้งทางด้านเชื้อชาติ
อืม
ก็ตีกันนะฮะคนจีนเนี่ยเก่งขยันขันแข็ง
ค่ะ
ถึงแม้จำนวนน้อยใน
อืม
Malaysia
ค่ะ
ครองเศรษฐกิจเยอะตอน Singapore ขอมารวม Malaysia ก็ไม่ค่อยสบายใจอยู่แล้ว
นะ
เพราะจีนก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็จะครอบเศรษฐกิจหมดแล้ว
อ๋อ กลัวเหมือนกันนะคะค่ะ
ยังจะเอาจีนมาเพิ่มอีกก็
ค่ะ
Malaysia ก็เลยต้องไปเอาซาบาซาราวักมารวมด้วยเพื่อเพิ่มจำนวนคน
ค่ะ
แต่ขณะนั้นก็มีการตีกันมากนะครับ
อืม
รวมได้ปี สองพันห้าร้อยหก สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหก รวมได้รวมได้ไม่ถึงสองปีนายกของ Malaysia สมัยนั้นเป็นนายกคนแรกเหมือนกันตนกูอับดุลเราะห์มานก็บอกลีกวนยูบอกเราแยกกันเถอะถ้าอยู่ด้วยกันก็จะเกิดความขัดแย้งด้านสังคมมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ อืม อืม
นะครับวันนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะนี่
เก้าสิงหาคมเนี่ยภาพที่เห็นขณะนี้คือเก้าสิงหาคม
ค่ะ
สองพันห้าร้อยแปด จากการรวมตัวไม่ถึงสองปีดี
ค่ะ
ลีกวนยูออกมาประกาศกับคน
อืม
Singapore ตอนนั้นมีอยู่ประมาณหนึ่งล้านแปดแสนคนเศษ
เท่านั้นเองนะคะ
ครับความสั้นๆอย่างนี้ครับอันที่หนึ่งก็บอกว่าเรากำลังต้องเล่นเกมที่คนอื่นบังคับให้เราเล่น
อืม อืม
คือ Singapore อยากอยู่แต่ Malaysia ก็พยายามบีบออก
ค่ะ คือบีบนะคะโดนบีบนั่นเองค่ะ
ครับ นะเรามีคนหลายล้านคนต้องดูแลหลายล้านคนก็คือล้านแปดแสนคนที่ว่า
ค่ะ
เราลำบากแน่แต่ Singapore จะต้องรอด
อืม
Singapore will survive
ค่ะ นั่นคือวลีเด็ดของผู้นำของเขานะคะคือคนนี้
วลีเด็ด ครับพูดจบปั๊บก็ยกผ้าเช็ดหน้าสีขาวซับน้ำตาเลย นะครับอันนั้นเป็นภาพที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตำแหน่งของประเทศหลังจากแยกแล้วหลายคนก็บอกแยกแล้วก็พัฒนาบริหารไปแต่ผมเรียนว่าวันนั้นนะครับในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยแปด เนี่ย Singapore หนึ่งไม่มีทรัพยากรธรรมชาติมีคนอยู่นิดเดียวนะครับและปัญหาสังคมเต็มไปหมด
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กระทั่งเรื่องคอร์รัปชัน
เป็นประเทศใหม่ด้วยนะคะค่ะ
กระทั่งเรื่องคอร์รัปชัน
อืม
ยังหนักหนาไม่แพ้บ้านเราผมเคยเล่าในรายการนี้ ว่าขนาดคนไข้
Play somebody else's.
ไปโรงพยาบาล
ค่ะ
I have
จะขอน้ำร้อนกินสักแก้วหนึ่งยังต้อง ยัดใต้โต๊ะเนี่ยเป็นประโยคนะครับ
คือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นผล
a few million people's lives
ประโยชน์กันหมดเพราะว่าคนเนี่ยทรัพยากรธรรมชาติก็ไม่ค่อย มีผู้คนก็ไม่รู้จะทำอาชีพอะไรกันดีอย่างนั้นนะคะ
to account for.
ใช่ครับ
อาจารย์ค่ะ
Singapore will survive.
เนี่ยครับ ประโยคนี้นะครับ
I'm not here to play somebody else's game. I have a few million people's lives to account for. And Singapore Will survive.
ครับอันนั้นก็เป็นความ
วลีเด็ดค่ะ
เด็ดเดี่ยวลีกวนยูวันที่เริ่มแยกออกมาเนี่ยนะครับหลายคนก็คิดว่าก็บริหารประเทศไป
อืม ค่ะ
แต่ลำบากมากเพราะเขาไม่ไว้ใจใครเลย ทหารที่อยู่รอบตัวเอง
รอบๆตัวเองก็ไม่สามารถเชื่อใครได้
รักคน Singapore หรือรักคน Malaysia
นะ
จะประชุมครม.จะโดนสังหารทั้งครม.หรือเปล่า
อืม
ลูกเมียจะอยู่อย่างไรว่าชีวิตช่วงแรกเขาลำบากมากนะครับลูกเมียต้องไปอยู่ที่หนึ่งใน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 ที่ที่
ค่ะ อยู่ในความเสี่ยงเลยค่ะ
ที่ที่ปลอดภัยจากการถูกลอบสังหาร
ค่ะ
ตัวเขาเองต้องอยู่ในแคมป์
อืม
นะครับการบริหารเป็นไปด้วยความยากลำบากพรุ่งนี้จะมาเล่าต่อว่าลีกวนยูนั้นนำประเทศอย่างไรจากประเทศที่ยากจนรวยกับไทยนิดเดียววันนี้เป็นประเทศพัฒนาแล้วส่วนเรายังอยู่กับที่จะเล่าให้ฟังในวันพรุ่งนี้ต่อ
อืม ค่ะรวมทั้งคุณผู้ชมนะคะสามารถสนใจอะไรนะคะถามคำถามกันมาได้จะเป็นเรื่องของลีกวนยูล่าสุดก็ได้นะคะก็จะเป็นผู้โชคดีได้พวงกุญแจนี้ไปนะคะค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะรอฟังพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
พวงกุญแจนี้ครับ ด้วยความยินดีครับครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมา AEC Plus Delivery สักครู่ค่ะ